ตอนนี้ผมก็ได้รื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งฝั่งนะครับ ดูสะอาดโล่งตาไปเลย ก็ให้พี่เขาโอ้ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปชมลูกคอก ให้พี่เขารื้อตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่เริ่มรื้อนะฮะนี่รอยที่เราเริ่มรื้อกันเนาะสำหรับต้นกก ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปจนสุดด้านนู้นเลยนะครับ สะอาดโล่งเลย เห็นพี่เขาบอกว่าตรงรอยที่เราได้เคยตัดนะครับ ตัดให้สั้นเนาะที่ตอนนั้นทดลองโดยการตัดนะครับ ตรงนั้นน่ะจะมีความรู้สึกว่าเหม็นนะดินตรงนั้น ก็คงเป็นว่าเวลาเราตัดลงไปแล้วมันลงไปทับถมกันข้างล่างนะครับ แต่ส่วนตรงอื่นไม่มีปัญหานะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ หลังจากรื้อแล้วน้ำสะอาดนะครับ น้ำสะอาดชัดเจนเลยนะคะเนี่ย โล่งเลย อุ๊ยปลาช่อนไล่อะไร คงไม่ใช่แม่ลูกคอกนะมันอยู่ห่างกันมากเลยลูกคอกอยู่นู่นนะครับ พอโล่งก็เริ่มเห็นปลาชัดเจนเลยนะครับ มีปลา มีอะไรขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ผมก็ชอบเลยนะ ดูสะอาดดูนู่นปลาอะไรขึ้นนู่นนะ อ๋อ แล้วก็ เมื่อเช้าของเมื่อวาน <laughs> มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอีกนะครับ ก็แน่นอนแหละ ตัวเงินตัวทองนะครับ พี่เขาคิดว่าน่าจะใช่เนาะได้เข้ามากินไก่เราอีกแล้ว เข้าไปกินถึงในเล้าเลยนะฮะ พี่เข้ามาเห็นแต่ซากนะ แต่ว่าหลังจากเห็นซากอะพี่เขาเลยเดินสำรวจนะครับ คือไม่เห็นตัวในเล้าที่โดนกินนะ เลยเดินสำรวจ บอกว่ามาเจออยู่ในนี้นะครับ อยู่ในเนี่ย ในโรงแม่ไก่นะครับกำลังเดินอยู่พอดีพี่เข้ามาปุ๊บมันรีบหนีออกไปเลยนะครับ แล้วก็วิ่งลง เนี่ยต้นกกพุ่มนี้นะครับ ด้านหลังนี้ แน่นอนครับงานต่อไปก็ต้องรื้อพุ่มด้านหลังนี้เนาะ ทดลองดึงแล้วนะครับดึงง่ายพี่เขาบอกว่านิ่มนะครับดึงง่าย ก็น่าจะต้องมาลงดึงก่อนเนาะ ตอนแรกตั้งใจว่าถ้ารื้อฝั่งเมื่อกี้ที่ผมพาชมอะรื้อเสร็จนะครับเราก็จะเริ่มทำเล้าไก่ต่อเลยแต่ทีนี้เนื่องด้วยเขา มาบุกแล้วมาลุกลานแล้ว เข้ามากินถึงในเล้าเลยนะครับ เราก็เลยคิดว่าจะต้องรื้อที่อยู่เขาก่อนนะเพราะเขาวิ่งลงซุ้มเนี่ยกอพวกนี้นี่แหละวิ่งลงแถวเนี้ยพี่เขาบอก เราคงต้องมารื้อก่อนแหละเพื่อไล่เขาออกก่อนเนาะ อันตรายพอควรเลยนะครับ ถึงแม้จะตัวไม่ใหญ่มากนะพี่เขาบอกว่าประมาณแขนคนนะครับ ประมาณแขนเนาะลำตัวไม่ได้ใหญ่ถึงขาเนาะแต่ก็สามารถกัดลูกไก่เราได้นะเข้ามากินถึงในเล้าเลย มันก็ไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่เนาะ วันนี้ก็ปล่อยเป็ดออกนะครับ ให้เขาออกมาเล่นน้ำข้างนอกนะฮะ โล่งเลย อ๋อ กลับเข้ามาคืนแล้ว1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมตั้งใจจะ ทำเล้าเนี่ยเป็นเล้าเป็ดอย่างเดียวนะครับพอดีมีคอมเมนต์ถามด้วยเรื่องเล้าเป็ดนะครับ เนี่ยผมจะใช้เล้านี้แหละทำเป็นเล้าเป็ดอย่างเดียวแล้วนะครับจะไม่เอาแม่ไก่มาเก็บไว้ในนี้เนาะเพราะว่าตั้งแต่เอาแม่ไก่มาเก็บไว้ด้วยเป็ดไม่ไข่หรือว่าไข่แล้วแม่ไก่ไปจิกเนี่ยไก่ที่ว่าเดินอยู่เนี่ยไปจิกไข่กินผมก็ไม่มั่นใจนะผมไม่เจอไข่เป็ดอีกเลย ถ้างั้นเราคงต้องแยกนะครับ เพื่อให้เป็นสัดส่วนแล้วก็ให้ได้ลูกเป็ดกลับมาอีกชุดนะครับเพราะตอนนี้เป็ดผมเหลือ9ตัวนะ อ๋อ แล้วก็ คือผมอ่ะซื้อเป็ดมาทั้งหมด4ตัวนะครับซื้อที่ตลาดจตุจักรนะครับตัวผู้1ตัวเมีย3เนาะ แล้วผมก็ได้ลูกทั้งหมด3ชุดนะผมก็ขายได้ทุนเป็ดไปหมดแล้วนะครับตอนเนี้ยผมก็เป็ดที่มีอยู่นี่คือกำไรแล้วกันเนาะผมเก็บไว้เพียง9ตัวนะครับที่เหลือผมขายหมดเลย ก็9ตัวเนี่ยผมก็ตั้งใจจะใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์เพาะลูกเป็ดต่อเนาะในที่นี้แหละเดี๋ยวจะจัด สัดส่วนให้ดีนะครับอาจจะต้องเอาแม่ไก่เอาอะไรออกหมดเนาะ เพราะว่าไม่เจอไข่เป็ดเลยนะครับพอเอาแม่ไก่เข้ามาด้วยคิดว่าก็คงจะไข่แล้วโดนจิกหรือไม่ก็ออกไปไข่ข้างนอกอะเนาะ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจเลยเพราะหาไข่ไม่เจอเลย หลังจากเล่นน้ำกลับมาก็เริ่มเดินกลับเล้ากันแล้วนะครับเป็ด เริ่มจำได้แล้วนะครับว่าต้องอยู่เล้านู้นเนาะ จำพื้นที่ของตัวเองได้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงนั้นน่ะน้องเขาปล่อยตลอดนะไม่เคยปิดเล้าแล้วก็แบบเปิดโอเพ่นน่ะเปิดตลอดเวลาเลยนะครับ เป็ดไม่ยอมเข้าเล้าเลยนะออกมาอยู่ข้างนอกตลอดแต่หลังจากเราให้เขาอยู่ในเล้าแล้วก็ปิดไว้ตลอดนะครับแล้วก็นานๆเปิดครั้ง ตอนนี้เขาก็จำเล้าได้แล้วนะครับทีนี้ก็เปิดได้ทุกวันละเดินไปเดินไปเดินกลับออกมาเล่นน้ำเสร็จเขาก็กลับเข้าไปแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เราเริ่มค่อยๆเริ่มปรับระบบได้แล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาผมเจอประมาณเกือบ10คอกเลยนะ ในคลองผมเนี่ยในร่องคลองผมเนี่ย ประมาณเกือบ10คอกได้นะครับ ปีก่อนก็เช่นกันนะครับเกือบ10คอกแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนหมดนะเขาคงไม่ได้รอดหมดทุกตัวเนาะ เพราะโอ้โห ปีละเกือบ10คอกมันจะไปอยู่ที่ไหนเนาะ ก็หลายร้อยตัวเนาะแต่ผมก็ไม่ค่อยเจอมากนะครับไซส์ใหญ่ๆแต่น้องเห็นเขามาตีปลาได้อยู่นะครับ ดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอควรเลยพอเอาต้นไม้ออกนะครับต้นกกออก อาจจะเนาะใช่เขาก็น่าจะโดนปลาหมอสีผมที่อยู่ในนี้กินด้วยนะ มีความเป็นไปได้นะครับ มันน่าจะเป็นระบบหมุนเวียนในนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับส่วนต้นที่เราถอนแล้วดึงขึ้นมานะครับที่เรากระจายตากไว้เนาะให้เขาแห้งนะฮะ เพราะว่าครั้งที่แล้วดึงแล้วกองรวมกันน่ะข้างล่างไม่แห้งเนาะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาที่พื้นเฉยเลยแล้วเกิดเยอะด้วยนะครับก็เลยเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นกระจาย แห้งแล้วเดี๋ยวเราก็ขนออกนะอาจจะต้องเอาไปทำลายหรือไปทับถมตรงไหนเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ส่วนต้นไม้ต้นตะขบที่ผมปลูกไว้นะครับ โตแล้วค่อยยังชั่วหน่อยตรงนี้โตนะตอนแรกผมเอาตัวสุ่มไก่ที่ผมทำเองนะครับคุมไว้นะรอจนต้นเขาแข็งแรงแล้วพอเปิดไก่ไม่กินแฮะ ไม่กินแถมไปขุดนอนอยู่ข้างใต้ต้นด้วยนะครับ ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะดูทรงแล้วน่าจะโตได้แล้วแหละต้นนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวดูมาลงเพิ่มนะครับเดี๋ยวดูมาลงเพิ่มก็จะลงแถวเนี้ยยาวไปเลย เป็นต้นไม้ใหญ่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าฝั่งเนี้ยเราลงไผ่ไปแล้วในอนาคตถ้าโตก็น่าจะบังแดดฝั่งนี้ได้แล้วก็ที่ดินฝั่งนี้เขามีต้นไม้สูงด้วยก็น่าจะช่วยบังแดดฝั่งนี้ได้นะครับ ก็จะเหลือฝั่งนี้เนาะที่มาจากที่โล่งของผมก็เลยอาจจะลงต้นไม้ใหญ่เป็นต้นไม้กินผลน่ะจำพวกผลไม้นะครับเดี๋ยวจะดูมาลงฝั่งนี้ตามขอบรั้วตรงนี้ไปนะครับ เพิ่มช่วยบังแดดด้วยเนาะ แต่ส่วนคลองฝั่งนี้น่าจะ ใช้เวลาในการถอนเยอะพอสมควรนะครับนานพอสมควรเพราะว่าต้นเขาเยอะมากนะครับมีอยู่2ช่วงนะช่วงเนี้ย1พุ่มใหญ่นะครับ เนี่ยยาวเลยแล้วก็เว้นไว้แล้วก็จะไปเป็นนู่นช่วงหลังเล้าไก่ที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับอีก1พุ่มใหญ่นะครับ จะเริ่มถอนตั้งแต่ตรงนู้นแหละเพราะว่าเห็นตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าตรงนู้นนะครับตอนวิ่งหนีวิ่งลงไปตรงนู้นเนาะ เริ่มถอนตรงนู้นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาถอนตรงนี้ต่อนะครับ ก็แล้วค่อยมาทำเล้าไก่อีกทีตอนแรกตั้งใจทำเล้าไก่ก่อนก็คงหยุดก่อน เพราะว่าเอาความรกออกก่อนนะครับเคลียร์ให้ได้ก่อน พอดีพี่เขาเพิ่งรื้อคลองด้านในเสร็จเขามาอาบน้ำผมเลยฝาก เนี่ยฮะให้เคลียร์ร่องน้ำให้ด้วยเลยพี่เขาไล่เคลียร์ไปถึงนู้นแล้วนู่น เพราะว่า พอน้ำแห้งก็สาหร่ายมันขวางทางน้ำนะครับให้พี่เขาดึงออกนะเนี่ย พอดีน้องเขามาเล่นน้ำน้องเขาได้ช่วยพี่เขาด้วยเลย เคลียร์ไล่ไปหมดเลยน้ำจะได้ไหลสะดวกหน่อยนะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับฝนตกหนักทุกวันแต่ว่าน้ำในคลองแห้งนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ พอดีอาบน้ำนกทิ้งไว้ครับเดี๋ยวจะไปทำนกต่อให้เสร็จเนาะเดี๋ยวจะ กลับบ้านละ <laughs> ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ